SPG_Thailand ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุน SPG_Thailand ครับผม สนับสนุน SPG_Thailand ได้ที่นี่เลย
ดูดำสิ มาดูบีแบแบเลย มาไปยุงมันกัดลูก
Engaging zombies.
Cover me.
อ่ะเห็นละ
Cover me.
สไนสไนรัวสไนรัว
Reloading. Cover me. Changing. I am not the friend you thought I was. I am not the person I thought I was.
Get some rest. Watch out. K nine unit incoming.
SPG_Thailand ฝากกดไลค์ Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ น้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุน SPG_Thailand ครับผม สนับสนุน SPG_Thailand ได้ที่นี่เลย